สวัสดีครับมิตรที่รักแฟนหมัดมวยก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยสดนะครับพร้อมทีเด็ดเน้นๆสองตัวนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ ศึกมวยพลังใหม่นะครับประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเริ่มถ่ายทอดเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ก่อนจะไปรับฟังก็ฝากช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์วิจารณ์สดทุกวันนะครับ หรือท่านไหนมองหามวยพักยกนะครับหรือที่ลุ้นกีฬาต่างๆนะครับผมขอแนะนำแอดไปที่ พี เจ หนึ่งหกแปด นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ เพียงแค่ท่านสมัครไปท่านก็จะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มข้อมูลมวยฟรีนะครับพร้อม รับทีเด็ดแล้วก็วิจารณ์สดก่อนใคร แถมฟังรายเสียงฟรีทุกวันนะครับรับเสื้อสวยๆอีกหนึ่งตัวนะครับ มาเข้าสู่ทัศนวิจารณ์ศึกมวยพลังใหม่กันเลยครับ คู่ที่หนึ่งนะครับยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรนะครับพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า ลด สองจุดห้า นะครับพบกับเอตันเอ็มเอสลูกสวนนะครับพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหก ลด หนึ่งจุดหก ยอดสิงห์ดำเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับ อาวุธมวยครบเครื่องนะครับส่วนเจ้าเอตันนะครับ เป็นมวยซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับต้นต้นลุ้นนับน็อกได้นะครับ คู่ที่หนึ่งวันนี้ผมออกซอบไปที่เอตันเอ็มเอสลูกสวนนะครับจะเอาชนะคะแนนยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรไปได้ครับคู่ที่หนึ่ง มาถึงคู่ที่สองครับลาวีเอ็มเอสลูกสวนนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหก ขาด ศูนย์จุดเก้า นะครับ พบกับศรีวิไสสอบุญมีฤทธิ์นะครับ พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า ชั่งได้ตามพิกัดนะครับ นาวี เอ็ม เอฟ ลูกสวนเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับนอกไล่ในดีนะครับ ส่วนศรีวิไสสอบุญมีฤทธิ์นะครับเป็นมวยจังหวะเตะตั้งขวางคานะครับวงในล็อกรัดฟัดตีนะครับ คู่ที่สองวันนี้ผมออกซอบไปที่ ศรีวิไสสอบุญมีฤทธิ์นะครับช่วงนี้ดวงค่ายกำลังขึ้นนะครับออกมาชนะทุกตัวนะครับสอบุญมีฤทธิ์ ออกซอบไปที่ศรีวิไสสอบุญมีฤทธิ์นะครับจะเอาชนะคะแนนลาวีเอมิสลูกสวนนะครับคู่ที่สอง คู่ที่สามรองคู่เอกกังปีน้อยพีเคแสนใจมวยไทยยิมนะครับพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดเก้า ขาด ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับพบกับชาละวันหยกขาวมวยไทยพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสาม ลด ศูนย์จุดสาม เจ้ากังปีน้อยซ้อมที่ พี เค แสนใจนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมอาวุธครบเครื่องนะครับอาวุธหนักแรง ส่วนเจ้าชาละวันเป็นมวยบู๊นะครับเตะขาต่อยหมัด วงในมีปั้มมีล็อกลัดฟัดตีนะครับ คู่ที่สามวันนี้ผมออกซอบไปที่กังปีน้อย พี เค แสนใจมวยไทยยิมครับลุ้นปลายๆครับ ดูว่าปลายๆดีกว่าแน่ครับจะเอาชนะคะแนนชาละวันหยกขาวมวยไทยไปได้นะครับคู่ที่สาม มาถึงคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการยอดทองไทยสอสมหมายพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดหก ลด สองจุดหก นะครับ พบกับ อภิวัตร สอสมนึกนะครับ พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบจุดแปด ขาด ศูนย์จุดสอง ยอดทองไทยเป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมนะครับสายตาดี วงในมีกระตุกนะครับยกสามยกสี่มีเดี่ยมมาช่วยนะครับ ส่วนเจ้าอภิวัตรเป็นมวย บูนะครับเดินล็อกรัดฟัดตีวงในนะครับ วันนี้ดูเสียเปรียบรูปร่าง คู่ที่สี่คู่เอกวันนี้ผมออกซอบไปที่ยอดทองไทยสอสมหมายนะครับดูว่าจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีกว่าครับความเป็นมวยดีกว่าสมองมวยดีกว่า จะเอาชนะคะแนนอภิวัตร สอสมนึกไปได้นะครับคู่ที่สี่ มาถึงมวยรักมวยชอบสองตัวเน้นๆนะครับ ตัวที่หนึ่งออกซอบไปที่ศิวิไซสอบุญมีฤทธิ์นะครับ ตัวที่สองออกซอบไปที่ ยอดทองไทยสอสมหมายนะครับ มวยรักมวยชอบสองตัวเน้นๆเอาไปกดเรทกดพักยกกันได้นะครับ เป็นไงบ้างครับมุมมองทัศนวิจารณ์มวยวันนี้ถ้าชอบการวิเคราะห์วิจารณ์แบบตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับหรือพิเศษท่านไหนอยากได้วิเคราะห์วิจารณ์สดก่อนใครนะครับกดเข้าร่วมที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับหรือแอดไปที่ พี เจ หนึ่งหกแปด นะครับเรามีทีมงานส่งตรงให้ทุกวันวิเคราะห์วิจารณ์สดพร้อมมวยเด็ดนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำสืบลึกทุกมุมมวยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ